รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องของเทยพารวยค่ะ อีดอกเสียงหาย <laughs> อีดอกหายอีกแล้ว หายเก่งเนาะเสียงอะแม่ <coughs> ไปค่ะวันนี้เราจะพาไปเล่นเกมของ ค่าย PG เหมือนเดิมค่ะ หลงรักค่ายนี้มากเข้าไปเกมสล็อตกันเลยนะคะ ของค่าย PG ค่ะ วันนี้ <coughs> เราไปเล่นเกมอะไรดีเนาะ แตวแต่วแต่วแต่วเล่นเกมนางงิ้วดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ขยายหน้าจอเติบเติบไปเลยค่ะ เติบเติบรู้จักไหมคะเติบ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 ไปว่ายัยโตอลังการนะคะยัยโตรู้จักไหมถ้าไม่รู้จักก็ไปหาแม่เมืองทิพย์ดูนะคะ แม่เมืองทิพย์ <coughs> bet ต่ำสุดอยู่ที่4 บาทนะคะ ของเกมนางงิ้วนะคะ คนสวยๆก็ต้องเล่นเกมแบบสวยๆเนาะแล้วก็ bet สูงสุดอยู่ที่400 บาทค่ะ คนอย่างเธอต้องเล่น8 บาทค่ะ เลิศสุดแล้วของเรา เกมนี้ซื้อฟรีสปินได้ด้วยนะ ไปค่ะ ไปไหนคะ ไม่รู้ค่ะ อีดอกแต่ไปก่อนค่ะ ไปค่ะ ไปอีกค่ะ อีดอก ไม่เข้าอีกแล้ว แม่ นางงิ้วกูตบหน้ามึงนะคะ ไม่ให้กูอะ โอ้ยไฟช็อตอีกแล้วค่ะ อีดอกไฟช็อตเทย ลดนะ อีดอกเกมนี้ได้อยู่ แอดมินบอกว่าได้อยู่ไปว่าไม่ได้ค่ะ น่าตบมากเลยค่ะ โอ้ย12 บาทค่ะแม่แบบเบาๆปรัวปรัวปังปังปังปุริเย่เป้ปุริยังเลยนะครับตอนนี้ scatter เข้า2ค่ะ ตอนนี้ scatter ต้องเข้า4นะคะ เกมนี้ ไปค่ะ ไปอีกค่ะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ หมุนกันไปติ้ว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 กันเลยค่ะ เลิศ bet 8 บาทได้กลับมา1 บาทได้อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยังไม่จบ มันยังเพิ่มเรื่อยๆค่ะ เลิศ กดไปอีกค่ะแม่ กดไปเรื่อยๆเลยค่ะแม่ โอ๊ย นางงิ้วเข้าก็ไม่มีหีอะไร <laughs> หีนอแตดอะไรให้เลยอีดอกทอก เดี๋ยวกูให้ไปอยู่กับแม่เมืองทิพย์นะคะ รู้จักไหมคะแม่เมืองทิพย์อะตอนนี้คือดังมากเลยนะคะอีดอกดังปริเยโอ้ยดังดังกันชิบหายวายวอดหมดเลยค่ะ ดังไปถึงไหนก็ไม่รู้อีดอกทองดังช้างเย็ดดัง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 อะ อีดอกมาเห่า เห่าทำหีเลยค่ะ ไปค่ะ เห่าอยู่นั่นเลยเห่าได้ทั้งวัน อ่ะ อย่าไปสนใจเรื่องหมาสนใจเรื่องเกมดีกว่าค่ะเนี่ยเข้าไปเลยค่ะยูฟ่า747ค่ะเว็บนี้เว็บดีเว็บดังเว็บพุ่งกระจายดาวทะลุฟ้าทะลุกว่า แม่เมืองทิพย์อีกนะบอกไว้เลย เว็บนี้แหละเลิศ หรือใครจะสมัครแบบมีแอดมินอ่ะเขารู้จักไหมแอดมินอ่ะ เข้าไปเลยค่ะ @DP16 ค่ะ เห็นไหมคะตัวสีเขียวๆอยู่ด้านบนนะคะ DP16 ค่ะ SDP16 ค่ะอุ้ยตายมาตายก่อนมาคนก็คนตายค่ะอุ้ยอะไรมิอุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เราได้อะไรอะ อีดอกบ้าเมาเพลิน เฮ้ย คืออะไรคะ อีดอกเธอตาแตก เธองงเมื่อกี้คือได้อะไรวะ ได้ธงเหรอ งงมาก บ้าแต่เมาอีดีนั้นเลยทีเดียว คิงมาค่ะเต็มหน้าไปเลยค่ะแม่ เลิศ เลิศค่ะแม่ ปังปุริเย่ โอ้เมื่อกี้เราลืมว่าอันนี้มา add ไปเลยนะคะ SDP16 อะค่ะ add ไปเลยนะมีสาวสวยบริการอยู่น่ารักน้องน่ารักน้องเป็นกันเองมากคอยบริการทุกคนอยู่ดังมิตรภาพดังญาติมิตรดังมิตรสหายดัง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 อะไรก็ดังไปเลยค่ะ อีดอก คือเขาบริการดีอะถ้ามึงไม่กด add เข้าไปมึงก็ ช่วยไม่ได้นะคะ ก็รู้อยู่เนาะชื่อว่าอะไรช่องเทยพารวยเธอก็ต้องพาทุกคนรวยอยู่แล้วค่ะ แต่อะไรก็ไม่รู้นะบอกไว้ก่อนว่าการพนันมีได้มีเสียแต่เธอได้ค่ะ เธอได้ตลอดรำคาญเสียงหมาเห่ามากเลยค่ะ โอ้โหลำใหญ่มากอีดอกเดี๋ยวเธอหงุดหงิดแต่เธอจบไลฟ์นะจ๊ะเดี๋ยวเธอจบ รีวิวเลยนะคะเลิศมากมายอ่ะ ไปค่ะไปอีกค่ะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เนี่ย กดซื้อ free spin สักรอบดีกว่าเดี๋ยวซื้อ free spin ให้ดูสักรอบนึงนะแล้วก็เธอก็จบแล้วนะ แค่มารีวิวให้ดูเฉยๆว่าเว็บนี้เว็บดีเว็บดังจูฟ้า747เข้าไปเลยค่ะเว็บนี้เลิศสมัครไปเถอะเชื่อเธอสมัครเถอะอีดอกซื้อ600อะแม่ อีดอก เอาค่ะสตาร์ทไปเลยค่ะอีดอกแอดมินบอกว่าซื้อค่ะอีดอก เอ้ย600เมเมขอคนใต้แล้วหลัง รำคาญเสียงหมาเห่าขอได้มากกว่า600แล้วกันค่ะไม่คิดอะไรมาก1,000ก็ยังดีค่ะ โอ้ได้มา10 free spin เลยนะคะ ไปค่ะสตาร์ทกันเลยแม่ รำคาญเสียงหมามากเลยอะ เห่าไม่รู้เรื่อง โอ้มาแล้วค่ะซื้อ600ได้100ได้1บาท เลิศ เลิศอุ้ยโอ้ยได้ไอ้นี้มาด้วย ทองแดงคือทองแดงนี่นะคะคือการปัดตัวอักษรไปให้หมดทุกอย่างคือไม่มีตัวอักษรขึ้นมาเลยให้เราหลงเหลือเลยนะคะ อีดอกได้ทองแดงมาอีกแล้วคูณ2ไหมครับปัดไปอีกค่ะแม่อีดอกได้ทองแดงแต่ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยก็ไม่คุ้มนะคะ ไม่ได้ตักบาทนึงเลยตักบาทแต่ก็ตักบาทคืออะไรวะกูงงค่ะตักบาท ภาษาใต้กับภาษาเหนือรวมกันกับตักบาท อีดอก อะไรเนี่ย โอ้ย ซื้อไป600นะคะ แม่นางงิ้วขา หนูซื้อไป600นะคะลูก หนูเข้าใจใช่ไหมลูก <laughs> ว่า600บาทนะคะ โอ้แม่ปลาสิโถสิแม่มึง เฮ้ย เหนื่อยค่ะแบบนี้เหนื่อย เหนื่อยนะคะ เข้าใจไหมครับว่าคำว่าเหนื่อยค่ะ ปัดไปเลยค่ะแม่ธงแดงปัดไปเลยค่ะแม่ตัวอักษรไม่ต้องให้มันเหลือเลยค่ะ อุ้ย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 มาแล้วค่ะแม่แม่มันเริ่มมาแล้วค่ะแม่ <coughs> มันมาแล้วค่ะ อีดอกเจอคนชายก็มาค่ะอีดอกทอง ว้ายแม่แม่ แม่ อีดอก อุ้ยยังเหลือ20กว่าบาทได้ครบ600 <coughs> อุ้ยอีก2 free spin ขอได้เถอะนะโอ้ยอีดอกวิวิน super mega win ค่ะไอ้ดอกอ้าว Amazing Thailand 550 บาทค่ะ อีดอกทองรถ ขอบคุณค่ะแม่นางงิ้วค่ะ นึกว่าจะไปคุยกับแม่ทิพย์แล้ว อุ้ย ขอให้หลุดทุนแล้วกัน600 บาทอุ้ยอุ้ยได้สีแดงไปอีกแล้วธงแดงแม่อีดอกมันเข้าคือมันลด มากปุ๊บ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 เย่หมดแล้วใครดอกลิ้นพัวพัวพัวพันหมดแล้ว เฮ้ยลด ลดมากค่ะแม่ลด ลด ไปค่ะแม่ไปอีกค่ะ700แล้วค่ะ700แล้วค่ะได้ธงมาอีกอันนึงปัดไปเลยค่ะแม่ ปัดไปยั่วๆปัดแบบโป๊ะๆปังๆเลยค่ะอุ้ยมาแล้วค่ะมันมาแล้วค่ะ อีดอกมันมาแล้วค่ะเลิศเลิศมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะแม่มาแล้วค่ะแม่ เอาแค่นี้เหรอหยุดแค่นี้เหรอลูก โอ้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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ธงกลับมาอีกแล้วได้ธงกลับมาอีกแล้ว <coughs> เจ็บคอเลยขออีดอกพอได้ธงมาปุ๊บ ปัดเลยค่ะปัด ปัดปัดปัด ปัดไปเลยค่ะ เลิศได้ไหมคะเลิศแม่ แม่800แล้วแม่ โอ้ยอีดอก พันกว่าแล้วอีดอก พันกว่าแล้วนี่ ตาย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  อีเหี้ยซื้อ600 บาท ได้มา1,075 บาท อีดอก กำไรคือ400กว่าบาทแล้วค่ะแม่ เลิศเธอต้องพาดีแล้วค่ะอีดอกแบบนี้ดีก่อนค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรบ้างค่ะดีค่ะดีอย่างเดียวค่ะอีดอก เลิศ เป๊ะเวอร์มากเลยค่ะได้มา 1,075 บาทนะคะอีดอกลงทุนไป600โอ้ได้อยู่ค่ะแม่ได้อยู่ไปว่าได้อยู่เลยค่ะตอนนี้คือได้อยู่ไปว่าได้อยู่ค่ะไม่ใช่ได้อยู่ไปว่าไม่ได้นะคะได้อยู่ไปว่าได้อยู่เลยค่ะตอนนี้คือได้อยู่ แล้วก็ใครอยากเล่นเกมดีๆแบบนี้เข้าไปเลยค่ะยูฟ้า747นะคะเข้าไปเลยค่ะรถเว็บนี้เว็บดีเว็บดังแล้วก็เห็นไหมคะหัวด้านบนสีเขียวๆอะค่ะหัวด้านบนสีเขียวๆ add ไปเลยค่ะ SDP16 นะคะ add ไปเลยค่ะ add ไปเลยค่ะ add ไปค่ะ add ไปค่ะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดนู่นนี่นั่นกดบันถ้าใครดูคลิปยังไม่จบหรือยังไงกดบันทึกไว้เลยนะคะกดได้เลยค่ะเธอไม่โกรธค่ะนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะคะได้ไม่มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ผู้ชมได้รับฟังให้รับดูกันเอ้ยให้ดูกัน นะคะสวัสดีค่ะเธอไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บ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 ค่ะ